ไทยเลฟสเตชั่นสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยฟังการวิเคราะห์ขุดคุ้ยแคะแกะเก่าโดยท่านกูรูแห่งสำนักราชวังลุงสนามหลวงในรูปแบบสนุกสนานเฮฮาแฝงด้วยสาระและความจริงดำเนินรายการโดยดีเจแยมมี่ เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
ประชาชนมีแต่ต้องสู้เท่านั้น อนาคต ของลูกหลานไทยของประเทศไทยมันอยู่ในกำมือพวกท่านนะครับไม่ใช่อยู่ในความกรุณาของศัตรูหรือไม่อยู่ที่ความพยายามศัตรูไม่เกี่ยวเลย
อืม
มันขัดแย้งกันนะมันก็มากินคุณอย่างเดิมมาแล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครชนะมันก็มาแดกคุณเหมือนเดิม
ใช่ใช่
มันก็มารีดมาไถคุณเหมือนเดิมไม่มีประโยชน์
แน่นอนถูก
แต่พี่จะน้องจะฝั่งไหนจะเป็นหรือฝั่งประวิตรเท่ากันครับ เรามีหน้าที่เดียวก็คือว่าเริ่มต้นคืออำนาจสูงสุด ต้องเป็นของประชาชนเท่านั้น
อืม
ต้องไม่มีไอ้ระบอบ เทวดานี่อีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
มันก็เท่านั้นเพราะฉะนั้น โดยสรุปนะครับว่า
อืม
สิบปีมานี้เนี่ย มันไม่มีเลิกลาน้องแยมเห็นว่ามันเลิกลามันลดลงบ้างไหมฮะ
โหไม่มีเลยโหย ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย
แล้วน้องแยมอย่าไปคิดว่า พี่น้องทะเลาะกันนะ ทะเลาะกันแล้วก็
ไม่ค่ะยังไม่เคยคิดตรงนั้น
ขอโทษโหดสัตว์เหมือนเดิม
ยังไม่เคยคิดตรงนั้น
แล้วน้องแยมคิดว่าทหารมันทะเลาะกันเลย
ยังไม่ได้คิดตรงนั้น
เราสวยแล้วน้องแยมคิดว่าเสียมันจะมามันจะมาดีกว่าทักษิณเลย
ไม่ คือคือตอนแรกเนี่ยแยมแยมก็ตอนแรกก็ไม่รู้เลยนะว่าการเมืองที่มันทะเลาะกันมันเพราะอะไรพอแต่แยมก็ยังไม่วิเคราะห์อะไรทั้งสิ้นแต่แยมพยายามหาคำตอบพอรู้คำตอบว่าที่มันอยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือใครเท่านั้นแยมก็จบละแยมรู้แล้วว่าประชาชนควรต้องสู้กับอะไรแค่นั้นแยมรู้แค่นี้อืม
ใช่ คือมันเป็น เสาหลัก
ค่ะ
ตอนนี้ในความเป็นจริงนะครับ เสาหลักหรือธงชัยเฉลิมพลของ เผด็จการก็คือระบอบกษัตริย์
ค่ะ
แล้วเสาหลักฝ่ายประชาชนที่คนนิยมชมชอบมีบารมีก็คือทักษิณ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะประชาชนเขาเลือก ไปตั้งพรรคหาแล้วเขาก็เลือกอยู่ดีอ่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นมันเป็นการสู้ระหว่างสองฝ่ายนี้ถามว่าดีไหม มันไม่มีใครดีหรอกครับมันมีแต่คนทำประโยชน์คนดีเราไม่เอาเราคนทำประโยชน์นะเพราะคนดีเป็นโทษของกษัตริย์หมดแล้ว
อืม อืมใช่
ใช่ไหม ถ้าไม่ดีมันก็โดนหนึ่งหนึ่งสอง ฟุตบอลมันแข่งกันสองทีมอ่ะ
อืม
ไทยกับสเปนเนี่ยมึงจะเอาใคร
นั่น
ใช่ไหมมึงจะไปพูดถึงคนที่สามทำบ้าอะไรก็มันแข่งกันอยู่สองคนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้ามึงด่าฝั่งแล้วมึงเชียร์ฝั่งมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม
ใช่ค่ะ
ก็มวยมันต่อยกันสองฝั่งฝั่งน้ำเงินกับฝั่ง
แดง
แดง ถ้ามึงเอาขวดไปขว้างฝั่งน้ำเงินก็คือมึงเชียร์ฝั่งแดง
ใช่
ถ้ามึงเอาขวดไปฟาดฝั่งแดง มึงก็เชียร์ฝั่งน้ำเงิน
นอกจากขว้างผิด <laughs> ขว้างผิดจะขว้างแดงแล้วเสือกเป๋ไปโดนเงิน
เรื่องของเรื่องนะครับคือ มันต้องมีความชัดเจนว่า
ค่ะ
ในสถานการณ์เช่นนี้ กำลังจะรบกันแล้วเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยนะ มันจะต้องรวมพลังทั้งหมด ไปสู่จุดเดียวกัน ซึ่งก็เหมือนที่อาจารย์หวานเขาเสนอแหละครับเหมือนที่เราเสนอก็คือว่า
ค่ะ
อำนาจของประชาชนคือไปสาธารณรัฐ
อืม
ส่วนจะเป็นสหพันธรัฐก็ค่อยว่ากันอีกที
อืม
นะอันนี้ก็คือเป็นของประชาชนก่อนแล้วไปตกลงกัน
ขอให้ได้เปลี่ยนก่อน
อันนี้เท่านั้นครับ ประมุขจะต้องมาจากสามัญชนคือเป็นประธานาธิบดีเท่านั้นนะ
อือ
เพราะอะไรครับ ยากไหมไม่ยากเลยอันนี้ง่ายที่สุด เพราะถ้าคุณเอาวันนี้นะคุณจะแก้ปัญหาสารพัดเลย ไม่มีกษัตริย์ก็ไม่ต้องมีหนึ่งหนึ่งสองจะมีไม่มีกษัตริย์
ใช่ใช่
นะ
ไม่มีแล้วหนึ่งหนึ่งสองยกเลิกไป
เผด็จการโดยครอบครัวไม่มีองคมนตรีก็ไม่มี
อืม อ่า
การรักษาพระองค์สาบานตนก็ไม่มีครับ
ค่ะ
นะ ไอ้ตุลาการต้องไปขึ้นกับกษัตริย์ก็ไม่มี
ค่ะ
ระบอบแต่งตั้งโยธย้ายที่กษัตริย์เซ็นก็ไม่ต้องมี
แล้วกองทัพล่ะคะเหล่ากองทัพทหารเกณฑ์อะไรพวกนี้
กองทัพขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีครับผู้บัญชาการสูงสุด
อ่า
เหมือนโอบามา
ค่ะทหารที่ฟังอยู่นะทหารแดงก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วย
อเมริกา แล้วถ้าทหารนะถ้ามึงเก่งนะถ้ามึงเชื่อคิดว่ามึงเก่งนะคิดว่ามึงเท่ยังไงประยุทธ์นะมึงลาออกมาเป็นประธานาธิบดีเท่กว่าเยอะจริงไหม
ค่ะ อืม
ถ้ามึงเชื่อว่าคนเขาเลือกมึงอะนะ
ทหารของประชาชนนะคะ
ไอ้โพลของมึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลือกมึงอะ มึงลาออกมาเลยนะมึงล้มระบอบกษัตริย์แล้วลาออกมา
อืม
ถ้ามีคนเลือกมึงนะกูจะไม่อยู่ในประเทศนี้อีกแล้ว กูไม่ให้มึงเป็นแต่กูจะไม่ต่อต้านมึงเลยนะกูจะ
ค่ะ
bye bye ไปแล้ว Thailand Bangkok มึงเป็นเป็นเลย
อืม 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 อืม
อีกห้าสิบปีเจอกันใหม่
See you again.
มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันต้องชัดเจนคุณสู้งี้ประชาชนไม่ไม่เอาก็ไม่ต้องไม่เอาก็อยู่กันอย่างเดิมจบ เพราะอันนี้คือทางออกครับ
อืม
ส่วนมึงคิดว่าเออเดี๋ยวเสียที่ก็เรื่องของมึงเชื่อไปผมไม่เชื่อ
อืม
ผมไม่เชื่อแล้วมันมีทางเดียวคือเราไม่ต้องรอมัน คุณเอาชีวิตเอาอนาคตลูกหลานไปฝากไว้กับไอ้คนบัดซบแบบนั้นนะ แล้วแต่คุณแต่ผมไม่ฝาก ผมจะเปลี่ยนด้วยมือผมเอง
ค่ะ
คุณจะไปหวังว่าเออต่อไปอย่างนั้นงี้เรื่องของคุณครับ แต่ประวัติศาสตร์พิสูจน์ไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ คณะราษฎรทำแทบเป็นแทบตายนะยังโดนเขาเอาคืนเลย
ประวัติศาสตร์พิสูจน์มาแล้วเหรอคะว่ามันเป็นไปไม่ได้
น้องแยมยองยกตัวอย่างดิประเทศไหน ที่มันอยู่ๆมันเปลี่ยนไปเองครับมีไหม
<laughs> ไม่มีนะ
กษัตริย์อังกฤษโดนตัดหัวนะฝรั่งเศสโดนกิโยตินรัสเซียก็โดนฆ่าทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
จริงจริง
รบกันที่เป็นรอบๆนี่รบกันหมด
สเปนนี่กำลังมีโหวตประชามติอยู่ว่าจะโหวตเอากษัตริย์ออกอยู่ทุกวันนี้
อะไร กษัตริย์เนปาลนะนะเนปาลที่เป็นเมืองเกิดของพระพุทธเจ้าฮะ
เออ
กรุงกบิลพัสอะไรที่เขาไปเนปาลเนปาลน่ะ
ค่ะ
ลุมพินีอะไรเออกูเปลี่ยนยังไง ใช่ไหม
อ่าฮะ
เปลี่ยนก็เพราะประชาชนก็สู้
อืม
ดังนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่าไอ้ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเรายอม
อือฮึ
เรายอมเราเห็นแก่ตัว เราเห็นแก่ส่วนรวม เหมือนที่เขาว่าเรารักสันติรักสงบแต่ไม่ใช่หรอก สิ่งที่คนไทยทำมาไม่ใช่รักสันตินะ
อ้าว
สิ่งที่คนไทยทำมาคือว่ารักความไม่สงบ
รักอะไรอ่ะ
ให้เขารังแกบ่อยๆ
เอ้า
ถ้าคุณรักสันติจริงคุณจะต้อง เล่นงานคนที่มันรังแกคุณ
อ๋อเหมือนเพลงชาติเลยไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่คลาด
ใช่คุณต้องรบไม่ขลาดคือไม่ใช่รบไม่ขาดคือรบไม่ทุกวันไม่ใช่นะรบไม่ขลาดคือรบไม่กลัวครับ
อืมรบอย่างกล้าหาญ
คุณหวังจะสงบคุณต้องรบกับกษัตริย์
นี
รบแต่ไม่ต้องกลัว่มัน
วลีเด็ด
ถ้าคุณไม่กลัวมันก็จบจริงไหมถ้าคุณกลัวมันคุณได้หรือผมถามคุณเจ็ดสิบปีคุณกลัวตลอดใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องเจ็ดสิบเอาสิบปีมาเนี่ย
อืม
สิบปีมานี้ตั้งแต่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านู่นคุณกลัวมันตลอดแล้วคุณได้อะไร
อืม
ทุกวันนี้มีแต่กลัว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 จนไม่รู้กลัวยังไงแล้ว เพราะฉะนั้น วิธีที่จะเกิดความสงบอย่างแท้จริงคุณต้องรบกับมัน
อืม
คุณเป็นเด็กเนี่ย ถ้าคุณมีลูกมีเต้านะครับ ลูกคุณถูกรังแก คุณต้องบอกว่ามึงชกกับมันไปเลย
อืม
ถ้าแพ้เดี๋ยวกูไปช่วยมึงเอง
อืม
มันต้องสู้กับมันครับคุณดูสมัย ไอ้เรื่องอะไรแผลกงแผลเก่านะ
ค่ะ
ขุนศึกไม้เมืองเดิมเนี่ยมันสู้นะครับใครรังแกเนี่ยมันสู้ถึงไม่มีคนรังแกมันไง
อืม
เยอะกว่ากูก็จะสู้
ใช่ใช่
น้อยกว่ากูจะสู้
ใช่ใช่
กูไม่ยอมให้ใครรังแกมันต้องอย่างนั้นถ้าคุณเป็นคนอย่างนั้นจะจะไม่มีใครรังแกคุณเลย
เพราะคุณสู้ไง
เพราะคุณสู้เขาเขาไม่มีใครรังแกคุณหรอก
อืม
คนไทยเหมือนกันครับ ถ้าคนไทยมันสู้ทหารหน้าหมาเนี่ยมันจะรังแกไอ้ประยุทธ์ตาเหลมมันกล้ารังแกคุณเหรอ กษัตริย์มันก็ไม่รังแกไอ้เสียก็ไม่กล้ารังแกครับมันตบมากระทืบมันเลย
อืมอืม
สี่ห้าคนมันตบใครแม่งลุมกระทืบมันมันกล้ารังแกไหม มันรังแกเพราะว่าเราไม่สู้มัน
อ่ะแล้วคนที่เขาอยากจะสู้แต่ติดที่ผลประโยชน์ล่ะคะ
มันก็กระทั่งแม่มันก็เรื่องของมัน อย่าไปยุ่งครับมึงเห็นกับประโยชน์ก็เรื่องมึงมึงย้ายย้ายรับใช้ก็รับใช้มันไป
อืม
เราจะพูดเฉพาะคนที่สู้
อ่ะคนที่สู้นะคะ
คุณบอกว่าสู้ไม่มีอาวุธไม่มีคุณก็หาวิธีดิ
อืม
คุณคิดว่าเวียดกงมีอาวุธมากกว่ามากกว่าอเมริกามากกว่านะอเมริกาไม่มีเยอะแม่งเครื่องบินบางทีมันเครื่องบินมันไม่มีคนขับก็ยังเอา
ใช่ใช่ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้คนจะสู้ยังไงมันก็สู้แล้วก็ชนะครับ
ค่ะ
ถึงว่าจริงๆอะนะ มันถึงเวลามันใกล้เวลาผมไม่ได้บอกให้คุณสู้วันนี้นะ
อืม
ไม่จำเป็นก็ที่ผ่านมาแล้วกันไป แต่ผมหมายความว่ามันใกล้เวลาที่คุณจะต้องลุกขึ้นสู้จริงๆแล้วสู้แบบไม่มีข้อแม้ด้วยนะ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะกษัตริย์เนี่ยอย่าเอามันไว้ครับผมบอกคุณ มันจะเป็นคุณถั่วคุณอะไรพ่อแม่มันไม่เอามันไว้ทั้งหมด คือมึงหนีได้หนีไปหนีทันก็หนีไปแต่ส่วนใหญ่มันจะหนีไม่ทัน ก็ว่าไปตามระเบียบ มันเป็นเรื่องที่ว่า ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปทำอะไรเขานะแต่เขาต่างหากที่ทำให้พวกเรา
ค่ะ
ไม่มีที่อยู่ที่ยืน
ไม่เขายังคิดว่าเขาเป็นเจ้าของแผ่นดินหรือเปล่าคนไทยหลายคนยังยังคิดว่า
มันก็เรื่องของมันมึงมึงคิดมันก็ไปอยู่กับมันมึงคิดก็คิดไปได้ไม่เป็นไร
กษัตริย์เป็นเจ้าของแผ่นดินนี้
ก็เรื่องของคุณคุณจะคิดคิดไป ถึงขั้นนี้คุณจะคิดคุณก็คิดไปเลยคุณเชื่อก็เชื่อไปครับคุณจะเป็นข้าบาทก็เป็นไปเลย จะเป็นจตุรงคบาทนะ
อ่ะแล้วอะไรที่ทำให้คุณลุงเปลี่ยนความคิดได้จากจากโบราณที่เขาบอกว่ากษัตริย์คือเจ้าของแผ่นดิน
ผมถามคุณว่าสิบปีมานี้คุณไปนอนหลับอยู่ที่ไหนคุณไม่เห็นเลยครับว่าเขาปล้นอำนาจพวกคุณ คุณคิดว่ามันดีขึ้นเหรอถ้าคุณคิดว่าดีขึ้น
ก็ประชาชนเป็นทาสไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนเนี่ย
คุณก็ปกป้องเขาไปดิ
โบราณประชาชนเป็นทาสอยู่แล้วนี่เขาปลดทาสให้ก็ลืมตาอ้าปากได้
เป็นทาสสมัยพระเจ้าตากพระเจ้าตากปลดปล่อยครับ
อืมเอาไม่ใช่รัชกาลที่ห้าเหรอคะ
คนที่เอาเราเป็นทาสนี่คือรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
รัชกาลที่ห้ามันเอาเราเป็นทาสหนักกว่าเดิมนะ
เอ้าเขาไม่ใช่ปลดเหรอ
เมื่อก่อนมันมีหัวเมืองต่างๆแต่ละหัวเมืองมันก็ปกครองกันเองแล้วการที่ห้ามันรวมศูนย์อยู่ที่เดียวแล้วมันเก็บแพงกว่าเขา
อ๋อ
มันถึงเกิดกบฏมากที่สุดคือรัชกาลที่ห้าครับ
อื
กบฏเงี้ยวเมืองแพร่กบฏผีบุญกบฏปักใต้ปัตตานีก็รัชกาลที่ห้าทั้งหมดเลย
ม อืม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 
เพราะมันขูดรีดหนักกว่าเดิม
อืม
ไอ้ที่มันปลดปล่อยทาสเพราะว่าอะไร
ขูดรีด ก็หมายถึงการเสียภาษีเหมือนกันใช่ไหม
ทุกเรื่อง
เออ
คือไอ้ที่มันต้องปล่อยทาสเพราะว่าสองข้อครับข้อที่หนึ่งฝรั่งเขาไม่ให้
ค่ะ อ่าเขาไม่ยอมไม่ยอมรับ
ถ้าเป็นทาสเขาถือว่าล้าหลังเพราะเขาเลิกทาสแล้ว
อืม ค่ะ
ข้อที่สองคือว่าทาสเนี่ยมันมีนาย
อืม
มันเป็นกำลังของขุนนางมันไม่ไว้ใจ
ค่ะ
มันต้องการรวมศูนย์มันก็เลยต้องปล่อยทาส
อื
แล้วมันก็ข้อที่สามมันก็อ้างเป็นบุญคุณ
ม อ่า
คนที่เป็นหัวหน้าในทาสคือใครคุณรู้ไหม
ใครคะ
กษัตริย์
นั่นแหละ
คุณดูไปดูว่ากษัตริย์ก็คือในทาสนั่นแหละ
นั่นแหละประชาชนหลายๆคนเขายังคิดว่ากษัตริย์เนี่ยคือเจ้าของแผ่นดินคือผู้ให้ชีวิตเขาให้เงินเขาให้แหล่งที่ทำมาหากินนี่ไง
ถ้ามันจะโง่ก็ปล่อยมันไปมึงก็ไปอยู่เขาก็
อ่าตอนแรกคุณลุงก็ ต้องมีความคิดแบบนี้ปะ
ไม่มี
ตั้งแต่โตมาตั้งแต่จำความได้เนี่ยนะ
มันมัน มันก็เขาสอนแล้วก็ฟังเฉยแต่เชื่อไหมเขาไม่เชื่อเพราะว่าจริงๆอะนะผมถามน้องแยมนะ น้องแยมเรียนหนังสือเนี่ยกษัตริย์เคยให้สักบาทหนึ่งไหม
ไม่เคยค่ะ
เคยเสียค่าเทอมไหมเสื้อผ้าตัดผมอะไร ซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ผงซักฟอกถามว่ากษัตริย์เคยเอามาให้ไหม
ไม่ค่ะ
มันอาจจะให้ถุงพระราชทานแกะดูมีอะไร
ได้เคยได้สมุดค่ะได้สมุด
มีมาม่า มีมาม่าหกห่อ
เคยได้สมุดพระราชทานค่ะ
มีอะไรวะ หนมอะไรขึ้นลาสักสี่ห้าห่อ
หนมไพร่
ผมถามคุณนะ
หนมไพร่
มันจะมีบุญคุณมากกว่าพ่อแม่หรือว่ายังไง
ใช่
และมันตัดโอกาสมันทำให้ ประเทศชาติชิบหายวายป่วงขนาดนี้การค้าการค้าตกไปหมดเนี่ยนะ เราเอาความจริงมาพูดครับ เราไม่มีข้อยกเว้น ถ้าคุณยกเว้นให้บุคคลเพียงเพราะเขาเป็นกษัตริย์นะคุณไม่ใช่ศาสนิกชนแล้วคุณไม่มีศาสนาแล้ว
ก็มีคนรักเจ้าเขาบอกกับแยมว่าแยมต้องเคารพเขาเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าเนี่ย
เคารพเพราะอะไร อืม
ให้ที่ทำกินให้พ่อแม่แยมได้
ใครบอก
ได้ได้มีพื้นที่ดินเนี่ยทำกินหาเงินเลี้ยงดูแยม
ผมถามว่าใครใครเป็นคนถางป่า คุณรู้ไหม สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าตัดคลองรังสิตนะ
ค่ะ
ใช้เงินของราชการมาตัดตัดเสร็จแล้วนะทำโฉนด แบ่งให้ลูกมันแต่ละคนเป็นหมื่นๆไร่เลย
เหรอ
ชาวบ้านงงบอกว่าอยู่ๆ เขาเป็นคนถางป่ามาเองนะอยู่ๆ
ค่ะ ถางป่านี่คือการถางป่านี่เป็นเป็นเจ้าของละประชาชนเป็นเจ้าของกันละ
ถาง เมื่อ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 ก่อนนะนะสมัยก่อนนะบางกอกที่ก็เป็นป่านะ
อืมอืม
แม่น้ำเจ้าพระยามีแต่จระเข้นะครับสมัยนู้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นก็เป็นป่าเป็นทุ่ง
อืม
พระบอกว่าในหลวงทรงพระมหากรุณาธิคุณตัดคลองชลประทาน
อืม
นะอ้างอีกนะโฆษณาชวนบอกว่าเนี่ยเป็นการบำรุง
อืม
เรียกแถวนั้นว่าเป็นคลองรังสิตฮะ
ค่ะ
เรียกว่าธัญบุรีด้วยนะแปลว่าที่ที่ปลูกข้าว
อืม อืม
ไปมาปุ๊บอยู่ๆก็กลายเป็นคนเช่าชาวบ้านงงกูก็ถางมาอยู่เช่า
อืม
อยู่ๆก็เขามาเก็บอยู่ก็ยึดไปเลย สมัยนั้นผ่านไปแล้ว แต่สมัยนี้คุณปกครองระบอบอะไร
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยคือกษัตริย์เป็นเจ้าของประเทศ
ไม่ใช่
มันแปลว่าอะไร
ประชาชนสิคะ ก็ต้องประชาชนสิ
แล้วจะกระแดะขอโทษนะครับจะกระแดะไปพูดทำไมว่าประชาธิปไตยมึงบอกว่าเป็นเทวาธิปไตย
ก็หลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นน่ะเออเขาเข้าใจก็ต้องมีอันมีไง
ระบอบประชาธิปไตยมีกษัตริย์แปลว่าอะไรคุณรู้ไหม ก็คือระบอบเผด็จการที่มีกษัตริย์เป็นประมุข ประชาธิปไตยทำไมต้องมีกษัตริย์เป็นประมุขผมถามทำไม
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทำไมล่ะคะ
มีกษัตริย์เป็นประมุขจริงๆนะเขาไม่มีครับเขาคือระบอบรัฐธรรมนูญ ที่มีกษัตริย์เฉยๆไม่ใช่มีกษัตริย์เป็นประมุขนะ กษัตริย์มันเป็นประมุขอยู่แล้ว
กษัตริย์นี่ก็คือเป็นกษัตริย์อยู่แล้วไง เป็นเจ้า
กษัตริย์เนี่ยมันเป็นประมุขเพราะว่าเขาเอาไว้ให้คือว่ามันไม่ดื้อ
อืม
มันไม่เฮงซวยมันไม่มารัฐประหาร กษัตริย์มีหน้าที่รักษาความถูกต้อง
อื
ความถูกต้องคืออะไรครับ
ม
แล้วจะครองปกครองโดยธรรมคืออะไรธรรมคือเสียงส่วนใหญ่นะ
อืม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 
ธรรมก็คือว่าอาณาจักร ธรรมก็คือว่าประชาธิปไตยคือธรรม
อืม
ทีนี้มันไม่ใช่หรอกประชาประธรรมคือความถูกต้องคือพวกมันส่วนน้อยถูก คนส่วนใหญ่ผิด
อืม อ้าว
มันมันปกครองประเทศอะไรว่าคนส่วนน้อยถูกคนส่วนใหญ่ผิด
อ่าถ้าท่านในความถูกต้องแล้วเนี่ยกษัตริย์จะมีบทบาทเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆใน ในด้านใดอ่ะในในเมื่อไหร่สถานการณ์แบบไหนที่กษัตริย์ถึงจะมีบทบาทในประเทศ
กษัตริย์องค์นี้เขาเก่งนะ
คลี่คลายอะไรคดีอะไร
เขาเขาเขาเก่งปกติแล้วคนจะคลี่คลายต้องคลี่คลายก่อนเกิดเรื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กษัตริย์องค์นี้เนี่ยคือเวลา เขาไม่พอใจขุนศึกเขาก็จะสร้างสถานการณ์ให้มีการลบราฆ่าฟัน
อ๋อ
เอาสถานการณ์ที่เขาเป็นฮีโร่
อ๋อ
ตอนพฤษภาธมิฬไง เราจะชนะบนความปรักหักพังไงเพราะว่าจริงๆ
อืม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  ค่ะ
จริงๆเขาจะล้มขุนศึกอยู่แล้ว
อืมอืม
ทีแรกเขาก็เชียร์สุจินดา
ค่ะ
คุณไปอ่านดูว่าเชียร์สุจินดาเพราะสุจินดาเพียงพำเขาก็เลยหันมา ให้สุจินดาลาออกสร้างสถานการณ์
ค่ะ
ทีแรกเขาก็เชียร์ถนอม
อืม
เชียร์ถนอมนะ
อืม
พอถนอมพลาดพลั้ง เอาถนอมออก
อืม
แล้วก็บอกถนอมว่าถ้าถนอมไม่กลับมาบวชเขาจะเอาเมียถนอมไปขังคุก
โอ้โห
ขู่ถนอมอีกถนอมก็เลิกกลับมา
ขู่อีก
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาทำนะคือเขา สร้างเรื่องขึ้นมาครับ
อืม
แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า แม้แต่เรื่องแบบนั้นเขาก็สร้างลำบากเพราะว่าคนก็เห็นคนก็รู้
อืม
ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือปัจจุบันนี้มันถึงเรียกว่าประเภท เอามาอ้างแบบไม่อาย
ค่ะ
คือประเภทที่ว่า พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย นับตั้งแต่คณะคสช.ขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย
ค่ะ
ตัวเลขดีขึ้นไม่รู้ตัวเลขอะไร ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย กูถามแล้วมันจะเลือกไปทำไมถ้ามันดีขึ้นหมด
อืมอืมอืม
มันก็ยึดไปดิมึงได้จริงมึงยึดอย่าเลือก
ใช่ ใช่
มึงจะมาต่อแหล เอ่อสวมสำรวจประชาชนร้อยละแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นิยมพลเอกประยุทธ์ ยงใจเวทเอ้ยไม่ใช่จันทร์โอชา
แหมเอ่ยชื่อนามสกุลนี้ทีไรนี่
ใช่ไหม คือคือมันแปลกว่า มึงพูดได้ยังไงวะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็มีคนชื่นชอบเราไม่มีประชานิยมเรามีประชารัฐ
อืม
กระแดะเพียงไหน มันมีประชารัฐด้วยแหละ มึงมันโจรมันไม่มีประชาหรอก
ประชารัฐ
คือไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับมันผิดหลัก
อืม
ผมถามว่าคุณจะมีคณะรัฐศาสตร์ไปทำอะไร
อืม
สอนอะไร
ใช่
ประชาธิปไตยคือคุณก็ไม่ใช่ เรามีประชาธิปไตยก็จริงนะ เออเสียอย่างเดียวคือไม่ได้มีการเลือกตั้งกูถามว่ามันประชาธิปไตยเหี้ยไม่มีเลือกตั้ง <laughs> วิ่งไล่ตักก็คือโจรเผด็จการนั่นแหละ
เออเออใช่ใช่
เราจำเป็นต้องมาเพราะว่ามันวุ่นวาย
อืม
ก็พวกมึงทำ
อืม
คือมึงพูดเนี่ยนะเหมือนกับว่าคนไทยไม่กินหญ้า
อืมอืม
แล้วมันก็พูดไปแล้วมันก็บอกว่าโกรธมากประชาชนไม่เคารพไม่เชียร์ไม่อะไรสนใจรายการ
<laughs> ไม่มีคนดู
เพราะฉะนั้นนะครับ คุณไปเจอคนหน้าด้านแบบนี้นะคุณจะเอาชนะมันได้ยังไง
อืมใช่
มีวิธีเดียวคือคุณต้องไล่มันลงไป
ค่ะ
แล้วไล่เนี่ยนะไม่ใช่ไล่เฉพาะคสช.คุณต้องไล่โคตรพ่อโคตรแม่มันทั้งหมด ไล่ระบอบกษัตริย์คุณไม่ต้องไปพูดถึงเปรมเพราะเปรมไม่มีแล้วถ้าไม่มีกษัตริย์คือไม่มีเปรม
ค่ะ
คุณไปไล่เปรมทำไมผมถามมันโง่อะ
อืม
ถ้าภูมิพลยังอยู่ศรีกิจยังอยู่ ฟ้าชายยังอยู่ไอ้พระเทพพระทอมยังอยู่พวกนี้นะโคตรพ่อโคตรแม่ยังอยู่นะ แล้วคุณจะไล่ไปทำไม
อย่าไล่เลย
เปรมเป็นอยู่ว่าเปรมเออเปรมเปรมไปก็สูจุลานนท์ขึ้นมาแทน
อย่าไล่เลย
ใครๆขึ้นมาแทนนะเพราะฉะนั้น มันก็ไม่มีความหมายเลยครับ
อืมอืมค่ะ
มันถึงจุดที่ว่า ถึงจุดนี้มันก็ต้องเลือกแล้ว
อืม
ว่าจะเอายังไง ถ้ารอไป ช่วงตรงนี้ที่มันสำคัญนะครับ มันไม่ได้มาทุกวันเนี่ย จังหวะโอกาส ความโชคดีนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยเตรียมให้พร้อม แล้วฉวยจังหวะให้มันถูก คุณจะชนะต่อเมื่อคุณเตรียมให้พร้อมนะ และจังหวะมาแล้วคุณใช้จังหวะนั้นถ้าคุณเตรียมไม่พร้อม ก็ไม่มีประโยชน์ศัตรูอ่อนแอก็มีประโยชน์ แต่ถ้าคุณเตรียมให้พร้อมพร้อมจริงๆถึงไม่อ่อนแอเราก็ชนะจริงไหม ถ้าเราพร้อมมันไม่อ่อนกูว่าชนะมึง ถ้ามันอ่อนชิบหายเลยเราไม่พร้อมก็ดูอยู่เงี้ยเออ
มือลอยนะคะ
เออเพราะว่าเราไม่พร้อม
ค่ะ
สิ่งสำคัญอยู่ที่ฝั่งเราเขาว่าเราพร้อมยังไง
อืม
ศัตรูจะสามัคคีไม่สามัคคีพี่น้องทะเลาะจริงไม่จริงพ่อมันจะตายจริงไม่จริงทั้งแม่มันพวกนี้กูเลิกกิจการพวกมึงจริงไหม
อืม จริงค่ะ
มันอยู่ที่พวกเราต่างหาก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือรักษาความสามัคคีส่วนใครที่มันขวางทางจริงๆนะก็อย่าเอาไว้
อืม
เหมือนพระเจ้าตากตอนกู้ ตอนสร้างประเทศกู้เอกราช ไอ้ก๊กมันมีอยู่แปดเก้าก๊กใช่ไหมมันขวางก็ต้องปราบให้หมด เพราะฉะนั้นเราต้องผนึกเพราะเราต้องสู้กับคนอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
ใครที่ขวางก็ไม่ต้องเอาไว้เท่านั้นเองแล้วมันไม่มันไม่ขวางหรอกคุณเชื่อผมเถอะ คนไทยสู้จริงๆนะแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะชนะแล้ว
เออ
ที่เหลือเนี่ยนะ เอาครับเออชนะเอาด้วยเอาเอาผมเอาข้างชนะ
อ่า
ใครจะไปอยู่ข้างแพ้ใช่ไหม
เอาละค่ะก็วันนี้นะคะรายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะปิดรายการไปนะคะในวันนี้จะให้คุณลุงสนามหลวงนะคะกล่าวโอวาทให้กับ บรรดาผู้ไม่รักกษัตริย์ผู้ไม่จงรักภักดีผู้ที่คิดจะล้มระบอบที่หน้าซีบอกทั้ง ช่อง แบมบูเน็ตเวิร์กแล้วก็ช่องไทยเลฟด้วยนะคะก็รวมๆแล้วก็น่าจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนได้นะคะะให้คุณลุงได้กล่าวล่ำลากันไว้ณตรงนี้เลยนะคะ
ข้าพเจ้า
เสียงแหบมาแต่ไกล
ต้องขอขอบคุณ ขอขอบพระทัย ประชาชนทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้กับคสช.ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งเป็นมากจนตายไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะทรมานแค่ไหน ข้าพเจ้าก็จะขอยืนหยัดมีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้กับคสช.ของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขอเรียกร้องให้ทหารหาญที่รักและจงรักภักดีทั้งหลาย จงมีความสมัครสมานสามัคคีกัน พิทักษ์ปกป้องราชบัลลังก์ด้วยชีวิต ไม่ว่ารัชกาลที่สิบมันจะเหี้ยแค่ไหน ก็ขอให้ทำใจ ยังไงยังไง ท่านก็ยังมีอำนาจ ให้คุณให้โทษ เราอย่าไป ทำให้มันไม่พอใจจะมากระทืบเอา จะมาโทษข้าพเจ้าทีหลังไม่ได้
เนี่ย
ขอให้ทุกคน รักษาเนื้อรักษาตัว จะใจให้ดี อยู่ห่างๆตีนมันไว้ก็ดี ขอเตือนแต่เพียงเท่านี้สวัสดี
ค่ะขอบคุณคุณลุงสนามหลวงมากนะคะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปแยมนะคะแล้วก็ลุงสนามหลวงขอขอบคุณนะคะพี่น้องหน้าซีบอกทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาร่วมรับฟังกันในคืนนี้ขอบคุณทั้งในสถานีไทยเลฟสเตชันแล้วก็ช่องแบมบูเน็ตเวิร์กด้วยนะคะก็สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกๆท่านนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ร่วมสู้กันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้เรื่องเน่าๆของเจ้าไทยขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
พวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามานโสมม ปลดมันออกไป ไปไปไป